สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่เราจะต้องไปหาลูกสาวน้องเอลซ่าแล้วนะคะ เราจะ ไปอยู่พัทยานะคะ ไปเลี้ยงน้องเอลซ่าแล้วนะคะ
ครับผม
มีพบก็ต้องมีจากนะคะ เราก็จะต้องจากน้องญาญ่านะคะ ไปดูแลน้องเอลซ่านะคะ ก็น้องญาญ่าก็จะอยู่ในความดูแลของ คุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ แม่ควานกับพ่อควานก็จะไปดูแลลูกสาวนะคะ ลูกสาวนะคะ ของแม่ควานกับพ่อควานนะคะ ที่คุณปู่กับคุณย่าท่านได้มอบให้พ่อควานนะคะ แม่ควานก็จะต้องไปดูแลนะคะ
ก็ เป็นช้างของพ่อควานนะครับ ก็ น้องเอลซ่าก็เริ่มโตขึ้นนะครับ ผมก็ อายุก็เริ่มได้แล้วเนาะก็ใกล้ๆที่จะได้แยกออกจากแม่แล้วนะครับ ผมพ่อควานก็ต้องไปเลี้ยงนะครับ ไปดูแลน้อง ต้องไปลึงทำความคุ้นเคยกับน้องนะครับ ให้น้องคุ้นเคยกับพ่อควานเนาะให้น้องเอลซ่าคุ้นเคยกับพ่อควานนะครับ ให้น้องเอลซ่ารู้ว่า นี่เป็นควานของน้องนะครับ ผม ซึ่งพ่อควานก็ต้องไปอยู่กับน้องไปใช้ระยะเวลานะครับ ในการเลี้ยงดูน้อง กวาดที่หลับที่นอน เกี่ยวหญ้าให้น้องทาน ก็ไปอยู่เล่นกับน้องนะครับ สร้างความคุ้นเคยกับน้องนะครับ เนื่องจากพ่อควานเองนะครับ ก็จะต้องไปเป็นควานใหม่นะครับ ของน้องเอลซ่าเนาะเนื่องจากอายุอานามน้องก็ได้ ตอนนี้ก็ได้1 ปี 8 เดือนแล้วนะครับ ผมก็ประมาณ2 ปีเนาะประมาณอีก3 เดือนกว่าๆนะครับ ผม ก็3 เดือนกว่าๆก็จะต้องแยกออกจากแม่ เนื่องจากแม่ของน้องก็ผอมแล้วนะครับ ผมก็ได้ก็ใกล้ได้ได้ระยะเวลาใกล้ได้อายุที่จะเอาออกแล้วนะครับพ่อควานเองก็ต้อง จำจากน้องญาญ่านะครับ ผมก็ต้องไปเลี้ยงน้องเอลซ่านะครับ น้องเอลซ่าก็ต้อง คุ้นเคยกับพ่อควานนะครับ ก็ต้องเข้าโรงเรียนอีก ก็มีพบก็ต้องมีจากนะครับ วันนี้พ่อควานก็ คิดไว้ตลอดกับแม่ควานนะแม่ควานเนาะว่า วันนี้ ถ้า
ก็ต้องมาถึง
ไม่ช้าก็เร็วนะครับ วันนี้ก็ต้องมาถึงนะครับ ผม พ่อควานนะครับ ต้องมีสักวันที่ได้ ห่างนะครับ ห่างจากลูกสาวแล้วก็ลูกชายนำโชคนะครับ ผม ต้องมีนะครับสักวันพูดแล้วก็ ซึ้งนะครับ ซึ้ง ก็ วันนี้นะครับ ผมก็
เดี๋ยวจะให้พ่อควานสั่งลาน้องเอลซ่าน้องญาญ่านะคะ
ยังไงต่อ
แบบ จะให้พ่อควานได้ไประลึกถึงน้องญาญ่านะคะว่าเป็นยังไง
คิดถึงนะครับคิดถึงมากเลยนะครับ ก็ ตั้งแต่นะครับ ออกจากแม่เลยนะครับพ่อควานก็ ดูแลน้องนะครับ เราผ่าน สุขผ่านสุขผ่านทุกข์มาด้วยกันกับน้องญาญ่านะครับ ก็เป็นช้างเด็กเชือกแรกด้วยนะครับ ที่พ่อควาน เลี้ยงนะครับ ที่พ่อควาน จับช้างเด็กน้องญาญ่าเป็นเชือกแรกนะครับ ในวัย2 ขวบที่พ่อควานเป็นควานน้องในวัยน้องแค่เพียง2 ขวบนะครับ พ่อควานก็ได้ประสบการณ์จากน้องจากการเลี้ยงช้างเด็ก ก็ หลายๆเรื่องราวนะครับ หลายๆประสบการณ์นะครับ กับการที่พ่อควานได้เลี้ยงน้องญาญ่าช้างเด็กตั้งแต่น้อง2 ขวบนะครับ ก็ มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ มากมายหลากหลายนะครับ ที่ผ่านๆมาเนาะก็พ่อควานก็จะ นำวิชาความรู้นะครับที่ ซึ่งได้เลี้ยงช้างเด็กมานะครับพ่อควานก็จะต้องไป เลี้ยงต่อส่งต่อให้กับน้องเอลซ่านะครับผมซึ่งน้องเอลซ่าก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกน้องแม่ควาน
ค่ะ
ของครอบครัวของเรานะครับ ก็เป็นช้างทางคุณปู่คุณย่านะครับ ที่ได้มอบให้กับพ่อควานนะครับ
ต่อไปก็จะได้เห็นพวกเรานะคะพ่อควานแม่ควานที่ ช่องของน้องเอลซ่านะคะ ต่อไปเราจะไม่ได้ถ่ายน้องญาญ่าแล้วก็น้องนำโชคแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราจะไปดูแลน้องเอลซ่า ก็จะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะชื่อช่องอะไรกันแน่นะคะ ก็เรายังไม่ได้คิดนะคะ เดี๋ยววันไหนคิดได้แล้วจะบอกแม่แม่ FC นะคะว่า จะให้ชื่อช่องอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับน้องเอลซ่านะคะ ต่อไปนี้ก็ น้องญาญ่าก็จะอยู่ในใจนะคะ ในใจของพ่อควานแม่ควานตลอดนะคะ ไม่เคยว่าจะไม่อยู่ในใจเรานะคะ เราก็รักน้องญาญ่ารักน้องนำโชคเหมือนเดิมนะคะ รักเท่าเดิมนะคะ แต่เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำเนาะมีหน้าที่ที่จะต้องทำก็คือ ต้องไปดูน้องเอลซ่านะคะ
ก็ไปน้องอยู่ที่สวนไทยพัทยานะครับผม
ก็จะเจอกันได้นะคะ
ก็
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายความน่ารัก
ทางช่องของเรานะครับผม
ให้แม่แม่ FC ได้รับทราบนะคะ น้องเอลซ่านะคะ แม่แม่บางคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าน้องเอลซ่าก็
ตอนนั้นพ่อควานก็เคยได้ไป
ถ่าย
ถ่ายน้องแล้วนะครับ ไปเยี่ยมลูกสาวของเราแล้วนะครับ
ใช่นะ
ครั้งหนึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ยาย่าเอ้ยเนี่ยพญาช้างเอ้ยเรามีพบเราก็ต้องมีจาก พ่อก็มาบอกมากล่าวหนูเด้อมาบอกหนูให้หนูได้รู้ว่าพ่อจะไปแล้วเด้อพญาช้างเอ้ยพญาคชสารเอ้ย พ่อก็คิดถึงหนูจนหนูก็ไม่อยากไปจากหนูเลย เราก็ตั้งแต่ พ่อมาอยู่กับหนู พอเป็นควานของหนูพ่อมาเป็นพ่อของหนูก็ตั้งแต่แรกเลยเนาะ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ เลี้ยงดูกันมานะครับ ผ่านทุกข์ผ่านสุข ผ่านร้อนผ่านหนาวมากับพญาช้างน้องญาญ่านะครับ มาจนเราก็ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางใกล้ไกลที่เราผ่านมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด1 ปีเกือบ2 ปีนะครับ เราก็ผ่านมาด้วยกัน พ่อก็ ฝึกหนูมากับอาจารย์มากับครูก็ฝึกมาด้วยกันจนผ่านงาน ก็พ่อก็คิดอยู่แล้วแหละว่าต้องมีวันนี้เนื่องจาก น้องเอลซ่าก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของเราพญาช้างเอ้ย ก็ถ้ายังไง พ่อได้กลับมาพ่อจะมาหาหนูอีกนะพ่อจะมาเลี้ยงหนูอีกนะยาย่าถ้าได้กลับมายังไง วันนี้พ่อก็มาบอกมากล่าวพญาช้างเอ้ย พ่อรักหนูด้วยยาย่าเอ้ย
แม่ก็รักหนูนะ หนูก็คือดวงใจของแม่
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันนะครับ ผ่านตั้งแต่สุรินทร์ไปภูเก็ต ผ่านตั้งแต่น้ำทะเล น้องก็ลงเล่นได้น้องไม่มีกลัวน้องไม่มีตกใจนะ
ไม่ช้าไม่เร็วเราคงได้กลับมาอยู่ร่วมกันนะลูกนะ แม่ก็รักหนูไม่เคยเปลี่ยน
ไม่ว่าเรามีกินเราก็กินด้วยกัน
รักเสมอมา
เรา อดเราก็อดด้วยกัน อิ่มท้องเราก็อิ่มด้วยกันทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกัน แต่ยังไงถ้า เราคงได้มาอยู่ด้วยกันอีกนะยาย่าเนาะ เดี๋ยวพ่อไปดูน้องก่อนเนาะลูกเนาะ พ่อไปดูน้องก่อนเด้อ
รอแม่นะลูกนะ
พ่อไปดูน้องเอลซ่าก่อนเดี๋ยวเอลซ่าก็ต้องออกจากแม่เหมือนหนูไงลูก เอลซ่าก็ต้องออกจากแม่เหมือนกับหนูไงเหมือนกับหนูแยกออกจากแม่
ไม่ต้องร้องนะลูก
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง เดี๋ยวละ
แม่ก็จะร้องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อมาใหม่
ไม่ต้องร้องนะยาย่านะ แม่รักหนูเหมือนเดิม ก่อนจะจากกันวันนี้เดี๋ยวแม่จะเอากล้วยมาให้หนูกินจนอิ่มนะลูกนะ พ่อขวัญเอากล้วยให้น้องยาย่ากินเลยค่ะ แม่จะให้หนูกินจนอิ่มนะลูกนะ แม่ไปดูน้องเอลซ่าก่อน ไม่ช้าไม่เร็วเราคงได้กลับมาอยู่ร่วมกันนะลูกนะ
แตงกวา
เอาแตงกวาให้กินด้วยนะคะ แม่แม่ FC เป็นกำลังใจให้พ่อควาญแม่ควาญด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องยาย่าด้วยนะคะ แม่ควาญต้อง ถึงเวลาที่แม่ควาญจะต้องไปดูน้องเอลซ่าแล้วนะคะ เนื่องจากว่า เราจะพาน้องเอลซ่ากลับมาอยู่นี่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องเอลซ่าไม่รู้จักกินหญ้าลำนะคะ น้องรู้แต่กินหญ้าใบข้าวนะคะ ซึ่งสุรินทร์นะคะ ก็ไม่มีหญ้าใบข้าวนะคะ แม่ควานกลัวว่าจะพาน้องเอลซ่ากลับมาอยู่แล้วน้องจะไม่รอดนะคะ แม่ควานก็จะขึ้นไปเลี้ยงน้องเอลซ่านะคะ ให้น้องแข็งแรงนะคะ ถ้าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ยังไงวันนี้ก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ อีหลากินให้อิ่มนะลูกนะ แม่รักหนูนะ แม่ควานก็มีกินมีใช้ก็เพราะน้องญาญ่านะคะ แม่ควานก็ไม่เคยลืมบุญคุณนะคะ แม่ควานก็เลี้ยงน้องญาญ่าเป็นอย่างดีนะคะ แม่ควานไม่เคยให้ช้างแม่ควานผอมนะคะ แม่ควานให้กินตลอด ไม่ว่าจะอ้อยแพงขนาดไหนหญ้าแพงขนาดไหน แม่ควานก็ซื้อให้น้องช้างกินนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีกินนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราขอแค่ให้ช้างของเราได้มีกินทุกวันนะคะ แค่นั้นแม่ควานก็ดีใจนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานนะคะ ฝากติดตามนะคะ น้องเอลซ่าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ได้มาบอกให้แม่ๆ FC ได้ทราบนะคะ ว่าต่อไปแม่ควานก็คงไม่ได้ถ่ายน้อง ญาญ่านะคะ คงไม่ได้ถ่ายน้องนำโชคแล้ว แม่ควานก็คงจะไปถ่ายน้อง เอลซ่านะคะ ฝากติดตามน้องเอลซ่าด้วยนะคะ แต่ยังไงเราก็จะไม่ทิ้งน้องญาญ่าทิ้งน้องนำโชคนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ ที่ต้องจากลูกสาวนะคะ อันเป็นที่รักนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงมาก